สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ FC ช่องนะโมพระเครื่อง และ FC ผู้ติดตามนะครับ ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมกันทุกท่านเลยนะครับนะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับนะ พอดีว่าผมมีภารกิจเดินทางขึ้นไปดูพระบ้านกับพรรคพวกที่ทางภาคเหนือนะครับ ที่อุตรดิตถ์นะครับนะ ติดลมนะครับนะ ก็ไปกันหลายที่เลยนะครับนะ แล้วก็มี FC นะครับนะที่ช่วงจังหวะพอดีเลยโทรมาจะขอดูพระนะครับนะพอดีว่าผมไม่ได้อยู่หน้าพระคือไม่ได้อยู่ที่หน้าไลฟ์นะครับ ไม่สามารถจะถ่ายรูปให้ได้นะครับนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยวันนี้วันแรกเลยเนี่ย FC ก็เห็นอยู่นะครับนะว่าผมเพิ่งมานะครับนะก็จัดเอามาให้แล้วกันนะครับนะ FC ที่ถาม เหรียญเลื่อนหันข้างนะครับนะเอามาลงให้นะครับ วันนี้นะ นี่นะครับ ที่ถามมา2เหรียญนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทร 0618875258 นะครับ 0618875258 นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะ ก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับนะ จะขอ กำลังใจนะครับนะจาก FC นะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับนะ ขอกำลังใจสักคนละ1ไลค์นะครับนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับพอดีช่วงนี้ต้องเดินทาง บ่อยๆทีๆเลยนะครับ และเดินทางไกลด้วยนะครับนะ ก็จะได้ยอดไลค์นะครับ จากที่ FC กดให้นะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะ มาเดี๋ยววันนี้นะครับนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ต้นกันที่รายการแรกนะครับนะเดี๋ยวรับชมพระสวยๆกันนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับนะ องค์นี้เหมือนจะเป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ นี่เลยนะครับ ขออนุญาตปรับไฟแป๊บนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่เลยนะครับ มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับ เอาแบ่งปันที่ 1,000 บาทนะครับนะ ขออนุญาตข้ามมาฝั่งขวาก่อนเลยนะครับนะ นี่เนื้อผิวเงินแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะองค์นี้นะครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาเลยจะเป็นกล่องใหญ่นะครับนะ เป็นกล่องชุดกรรมการนะครับชุด3องค์นะครับนะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับเป็นกล่องใหญ่นะครับนะ มีอยู่กล่องเดียวกล่องสุดท้ายเลยนะครับนะ หมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับนะ จะมี3เนื้อนะครับนะ จะมี เนื้อนวะลงยาแดงนะครับหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่หมายเลขนี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้ากากนาคนะครับนะ นี่เลยนะครับเป็นหน้ากากนะครับ นี่ ดูผ่านๆเหมือนจะไม่ใช่หน้ากากเลยนะครับนะนี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นเหมือนเนื้อนวะผิวออกลุ้งๆอมม่วงๆนะครับนะ นี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับหมายเลขตรงนี้นะครับคือทั้ง3องค์ในกล่องนี้จะเป็นหมายเลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนะ อีกองค์ก็จะเป็นเนื้อธรรมดานะครับนะคล้ายๆทองแดงพิงโกนะครับนะ กล่องนี้เห็นไหมสีชมพูนะครับนะองค์นี้ ทั้ง3องค์ในองค์เนี้ยผิวสวยมากนะครับออกสีชมพูนะครับนะเห็นไหม อมผิวลุ้งวิ้งวิ้งสีชมพูเลยนะครับนะนี่ด้านหลังนะครับ หมายเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับนะ นี่เลยนะครับ ทั้งกล่องนี้ แบ่งปันที่ 2,500 บาทนะครับเอาราคาเดิมตั้งแต่ต้นเลยนะครับนะ แล้วก็มีกล่องเดียวนะครับหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับชุดนี้นะ ถัดมาเลยนะครับนะ วันนี้จัด เนื้อฝาบาทมาให้ FC นะครับหลาย รุ่นเลยนะครับนะ นี่ FC ที่ชอบสายเนื้อฝาบาทอันนี้ผมแกะซีลมาให้เลยนะครับเนี่ยองค์เนี้ย เหรียญนี้เป็นรุ่นเมตตานะครับนะเนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่แกะให้เลยนะครับนี่ต่อโค้ดคมๆเลยนะครับ รุ่นเมตตานะครับนะ นี่เลยนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ 1,000 บาทนะครับนะ เนี่ยเมตตาสมชื่อเลยนะครับเมตตาค้าขายเลยนะครับนะรุ่นนี้นะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับนะเนื้อฝาบาทเช่นกันนะครับนะ เนี่ยวันนี้จัดฝาบาทมาให้นะ นี่เลยนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่น นารายณ์จักรนะครับนะ นี่เนื้อนี่เลยนะครับ นี่ต่อโค้ดเต็มใบคมๆชัดๆเลยนะครับ หมายเลขเขาจะตอกด้านล่างมุมนี้นะครับนะบางที FC จะหาไม่ค่อยเจอนะครับนะ นี่เลยนะครับกงจักรนี่คมชัดมากประมาณนี้นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับนะ ถัดมาเลยนะครับจะเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับนะ เป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับเนื้อฝาบาทนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ต่อโค้ดคมๆเลยนะครับนะนี่เห็นไหมครับ เป็นบางองค์นะ นี่บางองค์ก็ตอกไม่ค่อยชัดแต่องค์นี้ตอกคมชัดนี่ทุกโค้ดเลยนะครับนะ องค์นี้เป็นเลขสวยนะครับนะหมายเลขนี้เลยนะครับนะ ปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมายเลขนี้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับนะ รุ่นบารมีนะครับสิริจันโทนะครับนะ นี่เนื้อนี่เลยนะครับนะรุ่นนี้หายากมากๆนะครับนะ ได้มาตั้งแต่ล็อตแรกๆเลยนะครับนะ นี่ เลยนะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับนะ ถัดมานะครับนะ อันนี้ FC ขอมานะครับนะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะครับ ผิวไฟนะครับนะ นี่เลยนะครับผิวไฟผิวรุ้งแบบนี้เลยนะครับนะ นี่สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับนะเหรียญนี้เวลาส่องตรงๆเห็นไหมก็จะมีกระแสรอยปั๊มนะครับนะ นี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับคมชัดนะครับก็เรียกโค้ดบนนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่จะเป็นผิวสวยมากนะครับเป็นผิวไฟ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอียงเหรียญให้ดูนะครับนะจะลองพลิกเหรียญให้ดูนะครับนะยังไงดูในคลิปเป็นหลักนะครับนะ ความสวยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เวลาถ่ายรูปเราจะมองไม่เห็นนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับนะ 1,000 บาทนะครับ วันนี้จัดมาให้2เหรียญนะครับนะอีกองค์จะเป็นนวะผิวดำๆเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ องค์นี้เป็นผิวออกดำๆเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะ 1,000 บาทเช่นกันนะครับนะ ถัดมานะครับจะเป็นพระปิดตานะครับนะเป็นพระปิดตา ปลดหนี้นะครับนะ ซ้ายมือจะเป็นปิดทองนะครับนะ ขวามือจะเป็นเนื้อไม้นะครับใส่ตลับก็อันนี้เอา 1,200 บาทนะครับนะ ที่จริงองค์พระเปล่าๆ 1,000 บาทตลับอีก300 บาทนะครับนะเอาพิเศษเป็น 1,200 บาทแล้วก็องค์นี้เอา 1,000 บาทถ้วนนะครับ น่าจะเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับที่มีตลับนะครับคือที่ผมไม่มีตลับเลยนะครับ FC ถามกันมาเยอะมากนะครับนะ ทั้งตลับรุ่นเหนือดวงนะครับนะรุ่น สาริกาลิ้นทองนะครับไม่มีของเลยนะครับนะช่วงนี้ของหมดเกลี้ยงเลยนะฮะกำลังสั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าของมาแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้ง FC ทราบนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับถัดมาเลย จะเป็นเหรียญนะครับนะอันนี้เขาเรียกเหรียญเลื่อนพัดยศนะครับนะ เหรียญเลื่อนพัดยศนะครับ นวะหน้ากากทองนะครับ มีทั้งเลื่อนหันข้างทั้งเลื่อนพัดยศนะครับนะนี่เลย หมายเลขนี้เลยนะครับ องค์ละ 1,500 บาทนะครับสำหรับหน้ากากทองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นไหว้ครูนะครับนะ เป็นรุ่นไหว้ครูปี 64นะครับแม่วันนี้แกะซีลมาให้เลยนะครับนะ เชียร์เต็มที่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยบางทีอยู่ในกล่องจะมองไม่เห็นนะครับนี่ดูผิวนะครับนะเห็นไหมจะอมเขียวเขียวลุ้งๆนะครับนะ อมน้ำเงินนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับตามซอกตามอะไรนะครับนะพญานาคคมชัดมากๆนะครับเห็นไหม นี่อมเขียวๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ รุ่นนี้แกะบล็อกได้คมชัดลึกมากเลยนะครับนะ 1,500 บาทนะครับนะนี่เอาเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับนะ 1,500 บาทนะครับถัดมาเลย จะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับนะ เป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะครับนวหน้ากากทองนะครับ องค์นี้นี่ติดผิวลุ้งๆนะครับนะด้านล่างนะครับ ต่อโค้ดเต็มใบนะครับนะ เอาหมายเลขนี้เลยนะครับ นี่จังหวะจะได้หมายเลขนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับนะเดี๋ยว องค์ไหนเนาะนี่เลย นี่หมายเลขเดียวกันนะครับนะนี่400ทั้งคู่เลยนะครับนะ จะปิดยกคู่ก็ได้นะครับนะนี่เลยนะครับด้วยความบังเอิญนะครับนะ นี่นะครับ หมายเลข400ทั้งคู่นะครับนะ องค์ละ 1,500 บาทนะครับสำหรับหน้ากากทองนะครับนะถัดมาเลย จะเป็น เหรียญลงยาสีแดงรุ่นเหนือดวงนะครับนะเหลือเป็นเหรียญสุดท้ายเลยนะครับนะ FC ปิดไปเกลี้ยงเลยสำหรับเหรียญที่เป็นลงยานะครับไม่มีละเหรียญเนี้ยเหรียญสุดท้ายเลยนะครับนะหมายเลข825นะครับ นี่เลยนะครับ หน้ากากทองนี้ไม่มีของเลยนะครับนะ หมดไปตั้งนานเลยนะครับนะณปัจจุบันก็ยังหาของไม่ได้นะครับนะ FC อยากได้กันนะครับไม่มีนะครับมีเนี่ยเหนือดวงเนี่ยรุ่นเนี้ย องค์สุดท้ายแล้วนะครับนะ1,500 บาทนะครับถัดมาเลย จะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับนะลงยาแดงหน้ากากทองนะครับ นี่หรือรุ่นถือไม้เท้านะครับนะนี่เลยนะครับ หมายเลขนี้เลย นี่เลยนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองเหรียญละ 1,800 บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นสมปรารถนานะครับนะ เสมา8รอบนะครับนะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยกี่รอบนะจำไม่ได้แล้วเป็นเหรียญเสมารุ่นรวยหมื่นล้านนะครับนะรุ่นสมปรารถนานะครับ นี่เลยนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่หน้ากากทองนะครับนะแล้วก็ขอบทองนะครับลงยาหน้ากากทองขอบทองนะครับนี่เขาแปะเป็น2ชั้นนะครับนะเห็นไหม ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับชุดนี้นะครับนะนี่เลยนะครับ เหรียญลงยา3-4นี่ไม่มีแล้วนะครับนะผมบอก FC จริงๆเลยคือของไม่มีก็คือไม่มีเลยนะครับตอนนี้ผมหาให้ไม่ได้นะครับนะมีหน้ากากทองเนี่ยนะครับนะลงยาหน้ากากทองนะ 1,800 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะ เป็นรุ่นดวงดีนะครับลงยาน้ำเงินหน้ากากทองนะครับนะ นี่นะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่ต่อโค้ดแน่นๆเต็มๆนะครับนะ นี่เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับพันพันล้านนะครับนะ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรายการเลยนะครับนะนี่นะครับ ตั้งแต่เริ่มทำช่องมาเลยนะครับนะรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้เลยพันพันล้านนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะนี่เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับ นี่นะครับ แคปรูปมาได้เลยนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับนะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะ นี่เหมือนองค์เมื่อตะกี้นะครับนะที่เป็น นวะผิวลุ้งนะครับนะออกสีอมชมพูผิวลุ้งนะครับนะหน้ากากทองนะครับนะ องค์เดียวๆองค์นี้ 1,800 บาทนะครับนะ หมายเลขนี้เลย2หลักนะครับนะ หมายเลข85นะครับนะ2หลักนะครับ 1,800 บาทนะครับนะ FC ท่านใดที่ปิดกล่อง3องค์ไปนี้คุ้มเลยนะครับนะรวมมูลค่าพระประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับนะ ถัดมาเลย จะเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับนะเนื้อทองแดงครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตัวหนังสือคมมากนะครับรุ่นนี้นะครับนะ 1,000 บาทนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะ ถัดมาเลยนะครับนะ FC ของผมอันนี้ FC ขอมานะครับนะ ช่วยถ่ายเลื่อนหันข้างให้หน่อยนะครับนะพอดีว่า ผมติดภารกิจจริงๆนะครับตั้งแต่วันที่ผมจะเดินทางไป ต่างจังหวัดที่อุตรดิตถ์นะครับนะไม่สามารถถ่ายรูปให้ได้ครับเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับนะ เนี่ยนี่เลยนะครับเอามาลงให้ EP นี้แล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าโอ้ เขาท่านพูดเหมือนงอนๆผมเลยนะครับนะ ต้องกราบขออภัยจริงๆครับเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับนะ บางทีผมไม่ได้อยู่นะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ คือบางครั้งผมไม่ได้อธิบายให้ FC ฟังนะครับนะ คือ FC บางท่านเวลาผมอยู่ไม่มีปัญหานะครับ แต่เวลาผมไม่อยู่เนี่ยคือผมมีภารกิจเยอะมากในแต่ละวันนะครับนะ บางท่านก็โอ้โหแบบเร่งรีบจะเอาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้นะครับนะบางครั้งผมก็เข้าใจนะครับนะ บางทีเรา เอามาลงให้ไม่ได้ก็เหมือนจะโกรธผมนะครับนะยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าผมต้องทำงานนะครับนะไปหลายที่มากๆนะครับไม่มีเวลาบางทีบอกตรงเลย เพราะพระบางทีอยู่คนละที่นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมาเลย มีรุ่น สาริกาลิ้นทองนะครับสวยๆมา1องค์นะครับนะ ดูผิวเอานะครับ FC นะนี่ต้องเล่นผิวนะครับดูผิวเป็นหลักนะครับนะอันนี้ผมแกะซีลมาให้เลยเนี่ย ผมแกะซีลมาให้นะครับหมายเลข898นะครับดูนะครับนะ ดูผิวต้องดูในคลิปเป็นหลักนะครับถ่ายรูปมาจะไม่ เขาเรียกว่าเห็นรายละเอียดได้ไม่ชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม ดูความสวยของเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับนะนี่อมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ1,000 บาทนะครับนะ เนื้ออมสีม่วงแบบนี้นะครับมีเหรียญเดียวนะครับนะ มีอยู่เหรียญเดียวนะครับนะนี่เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งๆอมเขียวอมน้ำเงินนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่ผมพลิกตะแคงให้ดูนะครับนะสวยๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับนะ นี่วันนี้เลือกเลขสวยๆเอาได้เลยนะครับนะท่านใดที่ปิดก่อนก็ได้ก่อนเลยนะครับนะ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ จัดมา2เนื้อเลยนะครับนะขวามืออัลปาก้าซ้ายมือทองแดงนะครับนะ นี่เลยนะครับ เหรียญละ 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นสมปรารถนานะครับ เนื้อทองแดงนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะ พอดีว่าช่วงที่ผม ไม่ได้ลงไปหลายวันนะครับนะ ก็มี FC นะครับหลายๆท่านเลยนะครับนะอันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับนะ มาขอความช่วยเหลือนะครับนะหลายท่านมากๆนะครับนะ ที่จะเอาพระมาให้ผมช่วยนะครับนะ ช่วยเช่าช่วยเอามาลงแบ่งนะครับนะพอดีว่าช่วงนี้ บอกตรงๆเลยนะครับนะ ไม่สะดวกด้วยนะครับนะแล้วก็มี FC หลายๆท่านนะครับนะที่ให้ช่วยเหลือนะครับบางท่านผมก็ช่วยเหลือไปบ้างนะครับนะแต่ไม่สามารถจะช่วยได้ทุกท่านนะครับนะยังไงต้องกราบขออภัยอย่างจริงๆเลยนะครับนะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีว่ามีเยอะมากๆนะครับนะในแต่ละวันนะครับนะเราทราบดีนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับนะ มาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับนะอันนี้เป็นรุ่นนารายณ์จักรนะครับนะ หน้ากากเงินนะครับ นี่ ผิวสวยๆเลยนะครับนะ เลือกเอาได้เลยนะครับ แหมองค์นี้ก็ว่าจะแกะให้ดูนะครับเนี่ย นี่นะครับ หน้ากากเงินนะครับนะนี่ยังอยู่ในซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่น พันพันล้านนะครับนะนวะหน้ากากทองนะครับ นี่เลยนะครับ หูเชื่อมนะครับนะ เนี่ยดูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับหน้าหลังเลยนะครับนะ 1,500 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่นนะครับนะโชคเหนือเมฆลงยาแดงนะครับนะหมดกันเลยนะครับนะช่วงนี้ นี่นะครับโชคเหนือเมฆนะครับลงยานี่หมดแล้วน่าจะเหลือองค์สุดท้ายในเหรียญเนี้ย นี่นะครับ ตลับรุ่นเนี้ยโอ้โห FC ถามกันมาเยอะมากนะครับอยากได้ตลับรุ่นนี้นะครับไม่มีจริงๆนะครับนะ ขนาดรุ่นปกติธรรมดาทั่วไปช่วงนี้ยังขาดตลาดเลยนะครับนะตลับจิวเวลรี่นะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะขอขึ้นราคาผมหรือเปล่านะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ ถัดมาเลย จะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะ หน้ากากทองนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนะ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้นะครับหน้าหลังเลยแล้วกันนะครับนะนี่เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับหน้ากากทองนะครับนะ เหรียญลงยานี่หมดแล้วนะครับนะ หน้ากากทองนี่ยังพอมีนะครับนะ ถัดมาเลยรายการสุดท้ายประจำ EP นี้นะครับนะเป็นพระปิดตานะครับนะ รุ่นรวยเงินรวยทองนะครับนะ นี่ FC ก็ถามมาเหมือนกันนะครับนะ นี่เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่สะดวกนะครับนะถ่ายรูปให้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอามาลงให้ EP นี้แล้วกันนะครับนะนี่เลย นี่เลยนะครับ ก้นก็จะอุดผงพุทธคุณไว้นะครับนะ หมายเลขนี้เลยนะครับนะ1,000 บาทนะครับ มีองค์เดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับนะEP นี้นะครับผมนะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมคลิปนี้กันจบนะครับผมนะขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัย FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะFC ที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับนะรบกวนช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับยังไงกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ